สวัสดีครับพี่น้องม่วนชีวิตคนไตยต่างแดนนะครับวันนี้จะมาแกงผักบ้านะครับบ้านพี่น้องไม่รู้ว่าเขาเรียกผักอะไรเนาะผักบ้า พอดีว่าม่วนไป ม่วนไปอ่าเดินป่าแล้วก็ไปเจอผักบ้าสวยๆมาแล้วมันก็จะเอามาแกงนะครับ ว่าเสียงจะดังนิดนึงนะพี่ชายทำห้องนอนให้อยู่ ตำตำถั่วเน่าฮะ แล้วก็เลือกผักอะไรด้วยหน่อยให้
มันกำมันไก
ถ้ามันมืดมันคำหน่อย
ไอ้มือกับบ้านเพื่อนอันพูดกินถูกข้ามค่ะเนี่ย
เออเบี้ยหวยจะจะถั่วข้าวกันก็มามุดขายกันไหนกันนะ
ที่ว่าพวกเขาเตาที่แต่ยกตาเลยหวังว่า มันที่ใส่ยกตา
ใส่เกลือลงไปนิดนึง
โอ้เขาเลย เนี่ยคือเมียก็ตามในนั่นน่ะ
ที่อะไร
มันไม่ก็เพื่อนนะก็
ตามไม่ตาตอก
ใส่น้ำมันพืชด้วยค่ะ แล้วก็จะมีขมิ้นด้วยขมิ้นนี่ขาดไม่ได้แล้วก็ขมิ้นแล้วก็ถั่วเน่านะฮะ
เวลาเขาจะได้
คนไทยเขาก็กินขมิ้น ทีนี้ก็ปิดฝาไว้ถ้าสักพักน้ำเดือดแล้วก็ค่อยเอาผักบ้าลงไปนะครับ เนี่ยก็เลือกก็ได้ตรงนี้นะครับ
ผู้อาบน้ำมันถ้าเราไม่ไปอาบครับ
มันก็จะเหมือนผักเหลือนะครับผักเหลือผักว่ามันเป็นชนิดเดียวกัน กินสดก็ได้ กองก็มา
ดูที่ไหนอยู่ไอ้เหี้ยก็แล้วก็ ปุ่มหัว
อืม
ป่าเขามาเที่ยวนะคะเดี๋ยวจะชวนกินข้าวด้วยเลย
อืม
ไปกินผัก กินผักบาแกงแต่ว่าได้เฉวยถั่วได้เฉย ฉันได้หมดลิ้นเห็นก็เนี่ย ตอนนี้ก็จะใส่แอ่งไปถูกถูกไปผอยู่ด้วย
อ๋อใน
เอามา
กาพวกว่ากันเลยอ่ะไหน
กากด้วยด้วยนะมากากกากไม่เลยแน่
อืม
เอาพวกว่าโอ้ย
ไอ้ตาก็พือตาโม
น้อยน้ำล่างปลาเถอะ
มันเป็นทางก็ว่า หานั่นทำเอาหางเสือก็
ปุ้งไปเลยเดี๋ยว
ใช่นะอืมหายเด้ อ๋อเห็นลูกไก่ไตในคือไปห้องนั่นเนาะ
ไปห้องธรรมดาห้องที่นอนเนาะ
ป่วยละ ใส่ผักลงไปฮะ นี่นะกินผักก่อน ผักกวน
มีหางเห็นนั้นก็หวานเออคืออะ
ผักกวนผาน เขาบอก
น้ำโห
ไม่หางปีหอมนั่น
ไม่แปลกนะ
น้ำยางเออ
เอาไปหันมั่ง
อ๋อ
น้ำยางนั่นเออเมียนเออ
เมียนก็เมียนหอมก็หอมนะ
อันตาพงปตานั่นนั่นน่ะเออ
นี่ก็ ปิดฝาไว้สักพักนะครับถ้าเกิดเปื่อยก็กินได้เลย
อุ้ยของเขา
นะครับพี่น้องจะใส่
ลงเออ
อืม
ผักกาดดองแห้งเหมือนเดิมนะครับ
ใครจะมาหาย้อนก่อนเนอะ
ใส่ผักกาดดองแห้งเหมือนเดิม
หลานไรมีเงินมาทางเฮียนั่นก็ไปกันมาเสียน
มันมีอยู่กำว่ามันกับกับผู้กำว่าหมื่นหมื่นกาชงเฮ
เอาปีกันปี อ่ะมาครับพี่น้อง มาครับพี่น้องกินกันครับ
สวัสดีครับ
อืมมารีบมามานั่งในกลางมาเออเออก็เยอะหน่อยเถอะอ่ะ มาครับ
<laughs>
มีหอยถั่วด้วย แกงผักว่านะครับ อืม อร่อย อันฝนก็กินได้ อร่อยเออ ต้องกินจานๆอย่างเงี้ยครับพี่น้อง
อืมแล้วกัน
อืม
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 ว่างั้นน่ะหวานน่ะ
ผักว่า
อ๋ออ๋อ ใส่กะ
อืม
อ่ะมาพินพิรันมาจ่อยนะรู้ผมจะนำพิษติดใจเยอะว่านะก็
โอ้โหนี่อร่อยมากครับลืมจะถ่ายรูปด้วย อืม
อาโลดอันหมาหมดเตี้ยมา
อืม
เออลุยเลย ถึงก็จ้องหมดดังดังดัง
อืม มา
ข้างในเดี๋ยวกันมานะ
ผักว่าว่ะ มาเลยมาเลย
อืม
อืมน้ำ เฮ้ยน้ำก็เหรอ
มันก็เจียญานางอู้สาวนางอะ
แต่ ไม่หรอ
เรากับเปีย ฮะ
ไม่หรอ
มาเล่นได้เหรอ
ลูกเผย
แอบว่าลูกนายช่างอองไปช่างอองอ่ะ อิวฉันเนี่ย ลูกเว้นลูกปลาอุ้งเนี่ยหรอ
กว่ามาเหมือนกันเนี่ย
อืม
วนวนวนเกินชื่ออันนั้นชื่อว่าเกาหลี
เว้นลูกปลาเว้นลูกปลาอุ้งอ่ะ
มาหลวงปากกามันก็ว่า
อืม
การนั้นจบ
ผมจะลูกปลาอุ้งฮะ ก็ดังหลังอันมาฮูจังอันนั้นนี่เลยนะ จักไอ้ก็
ข้าวกับหมูสอง
ช่วยกันหัว
อืม เสียงดังนิดนึงครับ พี่ชายทำห้องนอนให้ ให้ใหม่เลย
ยากแล้วพวก
มามามามึงเข้า
เงาอยู่ห้าม
ตังหมูมานี่มา มาหาบางมวนมา ผมป้อมมาก่อนไหมฮะ
ปอ มังเงื้อพ่อ
อืมสมกินหัวชูหวานหวาน
มันก็ถูก ไอ้เปิดมาหือน่ะ
ให้มันก็อืม
ซื้อมาเนี่ยตันได้คุยแล้วนะ
ว่าควาย มึงยาวเช่เลย เออมันบ่กินเกียงน้องหวานเอาล่ะ
อืม อร่อย ว้า ผักน่าจะมันๆนะครับ อร่อยมาก ถ้าพี่น้อง ไม่รู้จักยังไม่เคยกินก็ลองไปแกงดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปแกงผักว่านะครับก็ขอจบลงด้วยซ้ำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาชิวกันได้หลังเรียนนะครับ อาหารแบบบ้านๆนะครับพบกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ